สวัสดีค่ะอาม่งหมาล่าเยาวราชยินดีต้อนรับค่ะเชิญเลยค่ะ น้องมาจาลูกค้าเข้าใหม่แล้วเดี๋ยวพี่ฝากเอาเมนูให้ลูกค้าด้วยนะ
โอเคครับโอเคครับ วันนี้ทานอะไรดีครับ
ที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
นี่ครับเมนูครับ
มีเมนูอะไรบ้างครับ แล้วมีเมนูอะไรบ้างอะครับ
อันนี้ไม่ทราบมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
คือผมแค่ถามน้องเขาอะว่ามีเมนูอะไรบ้าง
จริงๆทางร้านเรามีเมนูเลือกเยอะมากเลยค่ะจริงๆอยากให้คุณลูกค้าได้ลองเลือกจากเมนูดูก่อนนะคะ
มีเมนูอะไรบ้างล่ะครับ
เริ่มจากการเลือกน้ำซุปก่อนได้เลยค่ะทางร้านเรามีหมาล่ามังสวิรัติหมาล่าน้ำมันวัวหมาล่าน้ำมันแพะค่ะซุปใสซุปขาวซุปดำนะคะซุปมะเขือเทศและเมนูใหม่เรามีซุปข้าวโพดค่ะสามารถเลือกหม้อได้ด้วยนะคะว่าจะเป็นหนึ่งช่องสองช่องหรือสามช่องค่ะเนื้อสัตว์เลือกเลยไหมคะเนื้อของเราก็มีตั้งแต่เนื้อไทยวากิวค่ะเนื้อแกะนิวซีแลนด์เนื้อโคขุนเนื้อหมูสามชั้นเนื้อวัวสไลด์เนื้อออสเตรเลียเนื้อหมูสันคอเนื้อเสือร้องไห้เนื้อแพะริบอายและตับหมูค่ะหมึกกรอบดอกไม้จีนกุ้งขาวผ่านหลังเนื้อโคขุนหมักน้ำนมผักสดทานด้วยไหมคะ
อ่าผมเอาเอาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งครับ
ก็นี่แหละค่ะเมนูของอาม่งหมาล่าเยาวราชมีเยอะมากเลยนะคะให้พูดก็คงจะไม่หมดค่ะที่อยู่บนโต๊ะนะคะก็มีตั้งแต่เนื้อน่องลายเนื้อใบพายเนื้อริบอายค่ะหมูสามชั้นเนื้อไก่ผักรวมฟองเต้าหู้เส้นบุกหมูสามชั้นสันคอโอ้โหผักก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไส้เป็ดย่างค่ะเนื้อแกะก็มีรวมถึงเกี๊ยวด้วยนะคะโดยเฉพาะน้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มของเราเนี่ยเป็นแบบ
อืม โอ้
homey feel เป็นเหมือนแบบเพื่อนมากินบ้านเพื่อนเลยอะค่ะไหนๆก็เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวป้อนให้เลยนะคะอื
อ๋อ โอ้ขอบคุณครับ
ม เป็นยังไงคะ
โอ้ อื
หม่าล่าร้านเราชาดีไหมคะ
ม ชามากเลยครับโดยเฉพาะด้านซ้าย
นั่นแหละค่ะ เมนูนี้ยังไม่หมดนะคะมีอีกกว่าร้อยเมนูเลยค่ะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาแถวเยาวราชอย่าลืมแวะมานะคะอาม่งหม่าล่าเยาวราชค่ะ
อืม โอ้
เอาอีกไหมคะ ขอบคุณมากนะคะคุณลูกค้า อย่าลืมนะคะผ่านมาที่เยาวราชแล้วก็อาม่งหม่าล่าเยาวราชค่ะ